ผู้มีบุญทุกคน
ทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีพระพุทธพจน์บทหนึ่ง โลโกปถัมภิกาเมตตา แปลถอดความว่า เมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก หากว่าในโลกนี้ ปราศจากความเมตตา คนปราศจากความรักผู้อื่น ปราศจากความสงสารผู้อื่น ปราศจากความห่วงใยผู้อื่น โลกนี้จะลำบากทุกข์ยากขนาดไหน ไม่มีคนเอื้ออาทรกันเลย ไม่มีคนห่วงใยกันเลย ไม่มีคนรักใคร่กันเลย โลกนี้จะเหือดแห้งห่อเหี่ยวขนาดไหน แต่โลกนี้ มีคนที่เมตตากัน มีคนที่รักกัน มีคนที่ห่วงใยกัน มีคนที่เอื้ออาทรกัน จึงเป็นที่มาของความรักและความปรารถนาดี คุณวรวรรณแซ่เบหรือสุรวีรธรรม วันนี้มีจิตศรัทธา ในการทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ถวายพระภิกษุสามเณรมอบให้เจ้าหน้าที่ ทุกคนภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม นอกจากนี้แล้วโรงพยาบาลเทียนฟ้า ระลึกถึงโรงพยาบาลเทียนฟ้า เมื่อคุณหมียง ไปพัก อยู่ที่เรียงโรงพยาบาลเทียนฟ้าเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร บัดนี้ท่านจากไปยังไม่มีวันกลับ ทำให้คุณวรวรรณสุรวีรธรรม ตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไปให้ ด้วยความรู้สึกว่าโอ้ เรานี่โชคดีกับเขานะ ไม่ต้องมาอยู่โรงพยาบาล ไม่ต้องมาอยู่ที่ห้อง ไปไหนก็ลำบากไปไหนก็ยาก เพราะฉะนั้น กลายเป็นคนที่ หนึ่งก็คือว่าเมตตาคนอื่น รักคนอื่น ห่วงใยคนอื่น จึงเป็นที่มาของของอร่อย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ไม่ว่าจะเป็นกับข้าว ไม่ว่าเป็นขนม มอบให้ทุกคนด้วยความรู้สึกว่า อร่อยก็อร่อยด้วยกัน อิ่มก็อิ่มด้วยกันดังกล่าวแล้ว ขอบุญที่คุณวรวรรณสุรวีรธรรมตั้งใจทำให้กับ คุณหมียงพี่สาวผู้เป็นที่เคารพรักซึ่งจากไปยังมีบุญกับ บุญต่างๆจงเป็นวิบากสมบัติให้คุณหมียง แซ่เบได้รับทราบและอนุโมทนาในส่วนกุศล ที่น้องๆทุกคนตั้งใจทำให้ในครั้งนี้ด้วยเทอญทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ